สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ตัดเวรตัดกรรม 4 ปีชงในปี 2567 คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาเปิดวิธีหนุนดวงสำหรับท่านที่เกิดปีชงในปี 67 นี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ แน่นอนนะคะว่าใครที่เกิดปีชงก็มักจะหาวิธีไปแก้ชงกันในแต่ละปีค่ะ จะทำให้ช่วยลดกรรมที่จะมาบังแต้มบุญที่เราสะสมกันมาได้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยค่ะ แนะนำให้ไปทำพิธีตัดกรรม ขอขมากรรม ในที่นี้แนะนำกันนะคะ ส่วนมากจะนิยมไปทำกันที่หลวงพ่อกลักฝิ่นที่วัดสุทัศน์นั่นเองค่ะ ผู้คนนิยมไปทำพิธีกันที่นี่นะคะ เราอาจจะเตรียมของไปทำพิธีเองก็ได้ หรือว่าทางวัดก็มีให้บริการในชุดละ 50 บาทค่ะ พอไปทำพิธีกรรมมันก็จะมีพิธีกรรมแจกแจงอยู่แล้วนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เป็นอันว่า เราทำเสร็จพิธีกรรมตัดปีชง ก็สามารถกลับมาขอขมากรรมกี่ครั้งก็ได้ตามที่เราสะดวกและก็พึงพอใจค่ะ วิธีที่2ที่ทำได้ก็คือให้อาบน้ำเกลือล้างสวยได้นะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีการแก้ดวงตก แก้กรรม ขับไล่สิ่งอัปมงคล ล้างลมเพลมพัด เปิดดวงรับทรัพย์ได้ด้วยค่ะ แนะนำว่ามันมีวิธีล้างซวยด้วยน้ำเกลืออยู่นะคะ ให้ทำติดต่อกัน 3 วันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็อาบน้ำปกติได้เลยค่ะ วิธีการที่3ก็คือสักลายมือนะคะ สายมูรู้จักศาสตร์ลายมือกันดีอยู่แล้วค่ะ ศาสตร์เหล่านี้เป็นหนึ่งในการปรับหรือว่าเสริมดวงชะตาผ่านจุดบนมือของแต่ละคนได้นะคะ ถือว่าเป็นความเชื่ออีกอย่างที่สามารถแสดงถึงชีวิตและอนาคตของใครคนหนึ่งได้เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ การสักลายมือเศรษฐี โดยการสักลายมือเส้นที่อาจไม่ชัด เส้นขาดให้มีความเด่นชัดขึ้น เป็นการปรับเปลี่ยนแก้ไขลายมือ เสริมดวงเสริมวาสนา เสริมโชคลาภ เพิ่มดวงเศรษฐี แก้ไขชีวิต เสริมดวงเรื่องการงานการเงิน เพิ่มพลังชีวิตให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ซึ่งใช้การสักเป็นเส้นสีแดงเพื่อเพิ่มความโชคดีให้แก่ผู้สักค่ะ ถัดมาคือการกินเจกินมังสวิรัติในวันเกิดแต่ละสัปดาห์นะคะ แนะนำให้หมั่นกินเจกินมังสวิรัติในวันเกิดของตัวเองเป็นประจำเช่น ใครเกิดวันจันทร์ก็ให้กินทุกวันจันทร์ เพราะนอกจากจะได้ละเว้นชีวิตสัตว์แล้ว ยังได้บุญเสริมดวงอีกด้วยค่ะ หากใครทำได้ทุกสัปดาห์ไปเรื่อยๆ รับรองว่าไม่เกิน 3 เดือน ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่การทำพิธีตัดกรรมและเสริมดวง แนะนำว่าผู้คนนิยมไปที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมนะคะ ถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่ของชาวนครปฐม ติดกับโรงพยาบาลนครชัยศรี มีจุดเด่นเลยครับ พระศรีวลีองค์ใหญ่สีทองอร่ามค่ะ ซึ่งภายในจะมีจุดให้สักการะมากมาย เริ่มกันที่เข้าพิธีไปขอขมาตัดวิบากกรรมได้นะคะ แล้วก็ลงนะหน้าทองด้วยแผ่นทองคำแท้กับอาจารย์เต่า กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ลอดท้องช้างเอราวัณเพื่อขอด้านสุขภาพ แล้วลอดพระราหูเพื่อกำจัดทุกโศกโรคภัย ขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธที่ถ้ำพญานาคค่ะ เสร็จแล้วจะโยนดอกไม้ที่เข้าพิธีตัดกรรมมา ปล่อยปลาถวายลูกแก้วพญานาค เรียกได้ว่ามาที่เดียวทำครบจบสมบูรณ์ ไปลองกันได้เลยนะคะ หลายคนว่าทำแล้วเฮงขึ้น ราบรื่นขึ้นด้วยค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็หากใครเกิดปีชงก็สามารถไปทำพิธีขอขมากรรมตัดกรรมได้ แล้วก็เสริมดวงให้ดีขึ้นในปี 2567 นี้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดพิธีตัดเวรตัดกรรม 4 ปีชงในปี 2567 ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ